สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราทำต้มซุปเห็ดหอม มันฝรั่ง แล้วก็หมูนะคะ ยั่วๆค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ มาเด้อตักข้าวสวยร้อนๆมากินด้วยกันค่ะ รับรองความอร่อยแน่นอนค่ะ มาเด้อจ้า วันนี้เรามีตำหน่อไม้จ้ายั่วๆจ้า ปลาร้าสับ ต้มซุปมันฝรั่งใส่หมูใส่เห็ดหอม ทำให้เด็กๆกินจ้า รับรองความอร่อยแซ่บแน่นอนจ้า ตามด้วยข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งกระติบจ้า มาจ้าทุกคน ตำหน่อไม้ ใบโหระพาเราปลูกเอง แซ่บจริงๆพี่น้อง มาเด้อ